ข่าวดังข่าวนี้ข่าวโควิด 2019 สถานการณ์บ้านเฮาไอเป็นห่วงเจ้าอยู่เด้อคำแพง
เป็นข่าวช็อกคนทั้งประเทศ กับการเสียชีวิตอย่างกระทันหัน ของพระเอกหมอลำชื่อดัง พรศักดิ์ ส่องแสง พรศักดิ์ ส่องแสง เสียชีวิตจากภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน ขณะกำลังเดินเข้าห้องน้ำทำให้วูบหมดสติและเสียชีวิตในเวลาต่อมา พรศักดิ์ ส่องแสง มีชื่อจริงว่า นายบุญเสาประจันตเสน เกิดวันที่ 2 พฤศจิกายน 2503 อายุ 61 ปี เกิดที่บ้านโนนสมบูรณ์ อำเภอบ้านไผ่ จังหวัดขอนแก่น และย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ที่บ้านหนองย่าลังกา ตำบลปะโค อำเภอกุมภวาปี จังหวัดอุดรธานี ฉายาของเขาคือ ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ชื่อพรศักดิ์ ส่องแสง ตั้งให้โดยครูรักวัฒนยา หรือครูคำหอมพ่อห้าง มีผลงานเพลงกว่า 40 ชุด และโด่งดังสุดในปี 2529 ถึง 2530 จากเพลงเต้ยสาวจันทร์กั้งโกบ
เรายังได้ต้อนรับราชาหมอลำชื่อดังแห่งยุคด้วยนะคะ โอ้โห นี่เดี๋ยวโปรดสังเกตลูกตา
พร้อมกันหรือยังครับที่จะพบกับเขา
พร้อมยังคะ พร้อมแล้วนะคะ
ยังเลยเสียงแบบนี้ยังไม่ค่อยพร้อมเท่าไหร่พร้อมหรือยังครับ ก็ยังไม่พร้อมเท่าไหร่พร้อมหรือยังครับ เอาละครับเมื่อพร้อมแล้วก็ขอเชิญท่านผู้ชมนะครับแล้วก็พี่น้องทุกคนพบกับคุณพรศักดิ์ส่องแสง
พรศักดิ์ส่องแสงค่ะ
พอใจหรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่
ความโด่งดังของพรศักดิ์ ส่องแสงจากอัลบั้มเต้ยสาวจันทร์กั้งกบ นับว่าเป็นการจุดประกายเพลงแนวหมอลำให้ทะยานเข้าสู่เมืองกรุงได้อย่างน่าภูมิใจ และได้ดังข้ามประเทศไม่ว่าจะเป็นทางอเมริกาและยุโรป แนวเพลงหมอลำของพรศักดิ์ ส่องแสงนั้นดังสุดๆจนสามารถเข้าไปแทรกอยู่ในดิสโก้เทคของคนเมืองกรุงณเวลานั้น
จัดเอ้ยไอ้บ่อยากเมา อยากเมาโอ้ยอยากเมาอยากเมาให้เธอโตแมนมันมองไม่อยากสำรองเพราะน้องอวดเก่งห้องนอนร้องเพลงหัวใจช้ำห้องนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ
ช่วยหน่อยช่วยหน่
ไม่อยากจะคิดสงสารไม่อยากจะคิดสงสารไม่เห็นสาวจันนั่งซึม มีแฟนแล้วเขาก็ลืมเขายืมร่างกายสาวจันเชยชม สิ้นความสาวแล้วเขาก็ไปลอยลม สาวจันเศร้าซึมโศกตรงเขาเบื่อก็ชมหนีไปไม่ลา
ฟ้าที่นั่นละเอิ้นสจัดเจ้าก็บอกก็ล่ำจนมาบดตุกา
ว่ากันว่าความโด่งดังของพรศักดิ์ ส่องแสงนั้น ดังทะลุแรงจนแซงเบิร์ด ธงไชย แม็กอินไตย์ซึ่งเป็นซุปเปอร์สตาร์เบอร์หนึ่งของเมืองไทยในขณะนั้น จนต้องมีการจัดประชันความแรงกันด้วยคอนเสิร์ต2คน2คม
ใจมันสมควรตรงสมใจไอ้เด้อหัวอกเจ้าแพ้สมใจฉัน หัวอกเจ้าแพ้สมใจอายสมใจอาย
พอใจ หรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โอ้ยหวนชวนให้สงสาร
หรือยังสาวจัน หรือฝันหาชายคนใหม่ โอยหวนชวนให้สง
ไอ้หนุ่มแขนซ้ายลายมังกร ราชาหมอลำ ในโลดแล่นและยืนหยัดอยู่ในวงการหมอลำ เป็นขวัญใจแฟนเพลงและแฟนหมอลำมาอย่างยาวนานกว่า 40 ปี
จังว่าไป กันลาที่กันนางสาลับพัดเราสาวจัดเอ้ยไอ้บ่อยากเมา อยากเมาโอ้ยอยากเมาอยากเมาให้เธอโตแมนมันมองไม่อยากสำรองเพราะน้องอวดเก่ง
และได้ออกผลงานเพลงสู่สายตาของแฟนเพลง
ห้องนอนร้องเพลงหัวใจช้ำ
กว่า 40 ชุด
ห้องนอนร้องเพลงหัวใจช้ำหัวใจช้ำ อุ้ยนางลงไง นางลงไง ขอบคุณครับ เดี๋ยวครับเดี๋ยว
สวัสดีครับ ผมพรศักดิ์ ส่องแสงครับ มื้อนี้น้องๆมา เยี่ยมบ้าน <laughs> มาฮอด เฮียนก็เลยมานั่งคุยกันสนุกครับ เขาจะถามหยังกะถามมาเด้อสิตอบเอาถามมาโลด
หลังจากที่เกิดการอิ่มตัวจากวงการเพลงและวงการหมอลำ พรศักดิ์ ส่องแสง ก็ได้มา ใช้ชีวิตเป็นชาวไร่ชาวสวน อยู่ที่ตำบลบ้านขามอำเภอเมือง จังหวัดหนองบัวลำพู
เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ด สวนกับ พ่อกับแม่อยู่นำบ้านนี่ล่ะครับ แล้วก็มี ครูเพลงคือครูคำหอมนี่ เฮาอยู่ง่ายๆแหมอยู่แบบจังไดล่ะ แต่บ่เป็นหนี้เป็น สินไผบ่ร่ำรวยหลายจังซี่แหมพออยู่พอกินก็พอแล้วส่งลูก เรียนจบจังซี่แหม ยามนั้นก็มีเงินมีทองพอได้ยามไข้ยามป่วยไปโรงพยาบาลไปอีหยังซี้นะ
ข่าวดังข่าวนี้ข่าวโควิด 2019 สถานการณ์บ้านเฮาอ้ายเป็นห่วงเจ้าอยู่เด้อคำแพง
ได้รับรายงานข่าวบอกว่า เสียชีวิตตอนเวลา 20:40 น.นะครับที่โรงพยาบาลหนองบัวลำพู เนื่องจากหัวใจวายเฉียบพลัน คือก่อนหน้าที่จะถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเนี่ยนะครับตามรายงานข่าวบอกว่าตอนเย็นน่ะ 19 นาฬิกาประมาณทุ่มหนึ่ง พี่พรศักดิ์นะครับ ทานอาหารกับครอบครัว ทานอาหารเสร็จก็เดินเข้าห้องน้ำ พอเดินเข้าห้องน้ำเกิดวูบ ล้มในห้องน้ำ ล้มในห้องน้ำภรรยาก็ไปประคองแล้วก็ช่วยกัน ปั๊มหัวใจ แล้วก็เรียกรถกู้ภัยมาช่วยนำส่งโรงพยาบาลนะครับก็รีบนำส่งโรงพยาบาลหนองบัวลำพูนะครับพอไปถึงเนี่ยแพทย์ก็พยายามยื้อชีวิตเต็มที่นะครับมีการปั๊มหัวใจอะไรต่างๆ แต่ไม่สามารถจะยื้อชีวิตของคุณพรศักดิ์เอาไว้ได้นะครับ เสียชีวิตในช่วงเวลา 20:40 น.